สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำบัวลอย ใครอยากกินบัวลอยมั่งคะ ยกมือขึ้นไปเราไปทำบัวลอยกัน อันนี้จะทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอกนะคะ อันนี้เป็นฟักทอง หั่นเต๋า แล้วก็เอามาแช่น้ำปูน ไว้นะคะ แช่น้ำปูนไว้แป๊บหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเทน้ำออกเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แช่น้ำปูนใสเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ เป็นกะทิ เป็นแป้งข้าวเหนียวสามอย่างนี้จะเอาสามสีค่ะ มีสีม่วง สีเขียว สีขาวนะคะ สามสีแล้วก็น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวจะมีน้ำตาลทรายด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ สีเขียวนี้เอาใช้สีเขียวใบเตยค่ะ กลิ่นใบเตย สีสำเร็จรูปแต่ว่าเป็นกลิ่นใบเตยค่ะ หอมใบเตยมาก แล้วก็ น้ำอัญชัน น้ำอัญชันตอนนี้เขาจะเป็นสีออกม่วงๆ เราจะ ให้เขาสีเข้มกว่านี้หน่อยนึงก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ให้เขาสีเข้ม เป็นสีม่วงเข้ม สีเปลี่ยนเลยไหมคะ สีม่วงเข้มเลย โอเค เราจะพักไว้ อันนี้ไม่ได้ทำ อันนี้ไม่ได้ตวงนะคะ ไม่ได้ตวงว่าต้องใช้เท่าไหร่แป้งเท่าไหร่อะไรยังไง นี่จะทำแบบ กะกะเอา ทำมากทำน้อยก็เดาเดา <laughs> ทำอะไรอะ ทำไม่เยอะก็ เอานิดเดียว ทำเยอะก็ใช้เยอะนะคะ แป้งเอามาตัวหนึ่งจะใช้สีขาว นวดแป้งค่ะ ค่อยๆเติมน้ำค่ะ แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วค่ะ ทำกิน กันเองในครอบครัว ค่อยๆเติมนะคะ อย่าเติมเยอะ เราจะนวดๆเข้าไปอย่างนี้ค่ะ โอ้ย ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำเอานะคะ เพราะอันนี้มันผสมสีได้ เป็นสีกลิ่นใบเตยแบบนี้ค่ะ เนี่ย หอมมาก หอมกลิ่นใบเตยมากค่ะ อันนี้ไม่ซีเรียสหรอกค่ะ เพราะว่า ปั้นเหมือนปั้นดินน้ำมันนะคะ เพราะว่ามันแฉะไปแล้วก็เติมแป้ง มันนุ่มไปแล้วก็เติมมันแข็งไปแล้วก็เติมน้ำนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากมาย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยได้ละ จะนุ่มมือมาก เนี่ยไม่หมดด้วยซ้ำ อันนี้ก็แบบกะเอานะคะ มันครึ่งลำบากก็จะเอา เข้ามาใส่ตรงนี้ ครึ่งเขานิดนึง นี่เราได้ละสีเขียวค่ะ นุ่มมือมาก เราได้สีเขียวแล้วเราก็จะพักสีเขียวไว้นะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะทำทุกสี ให้ได้เหมือนเดิมแป้งก็กะเอาเอามากเอาน้อยก็กะเอาเดี๋ยวไปล้างมือกันค่ะเพราะมันมีสีเขียวนะคะ ก็เพื่อนๆลองนวดไปนะคะจะเอาสีอะไรก็ เติมสีเอาค่ะ ค่ะเรามาต่อกันเรามาปั้นบัวลอยกันทีนี้ ใครๆก็ปั้นเป็นเนาะบัวลอย ก็ครึ่งลูกยาวๆไปเลยตึ๊ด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  เท่ากันไหม เล็กมั่งอย่างบ้านไม่เป็นไรนะจ๊ะ เนี่ย ก็วาง เอากะให้มันได้เท่ากับ ไอชิ้นฟักทองของเราค่ะ เอาง่ายๆคือแกงบวชฟักทองใส่ บัวลอย <laughs> ทำมั่วๆแต่ออกมาอร่อยแน่ๆเนี่ยปั้นให้ได้เท่านี้ ถ้ามันติดมือก็เพื่อนๆเอาแป้งอันนี้คลุกหน่อยนะคะเนี่ยแป้งมันของเขาแป้งข้าวเหนียวเราเนี่ย คลุกๆนิดนึงเขาจะได้ไม่ติด กันนะคะ นี่ เห็นไหมคะก็จะไปทำอย่างนี้นะคะทำให้ครบทุกสีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเคค่ะปั้นเรียบร้อยอันนี้ก็ล้างน้ำเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ คือสีเขียว เพื่อนๆเอาแป้งคลุกนิดนึงนะคะแล้วก็ร่อนๆเขา นี่เริ่มติดแล้วเดี๋ยวเราจะไปลวกค่ะ เนี่ย จะกลิ้งกลิ้งกลิ้งลูกเล็กลูกใหญ่ตามใจชอบนะคะ โอเคเราพักไว้เราไปต้มเราไปทำอย่างอื่นกันต่อ ทำน้ำกะทิกันก่อนเนาะ ไปค่ะ มาค่ะมาต่อกันได้เลย ต้มน้ำไว้ <laughs> ต้มน้ำไว้อันนี้ต้มน้ำไว้จะลวกฟักทองก่อนนะคะจะลวกเขาพอครึ่งๆกลางๆค่ะเพราะว่าเราไม่อยากให้ได้น้ำกะทิเราสีเหลืองเกินไปนะคะ กะทิหาย โอเค ได้กะทิมาแล้ว อันนี้คือกะทิ1กล่อง เขย่าแล้วก็ เขายังติดอยู่นะเมื่อกี้ ก็เขย่าค่ะ เราจะเอามันๆแล้วก็ใส่น้ำใส่หัวกะทิเยอะๆ ใส่หมดเลย1 ลิตรเลย แล้วก็เติมน้ำไปอีกนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำในกล่องเลย ตั้งไฟค่ะ ความมันนี่อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าต้องการความมันแบบ มันมากๆ หรือมันน้อยๆ ถ้าต้องการมันน้อยๆก็เติมน้ำไปอีกนะคะ นี่ก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ขอดูก่อน เติมได้นิดหน่อยค่ะ ก็เท่ากับ คิดว่านะ กะทิอันเนี้ย1 ลิตร กะทิกล่อง1 ลิตรไปเลย แล้วก็น้ำเปล่าอีกครึ่งลิตรค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราจะใส่ น้ำตาลก่อน น้ำตาลนี้น้ำตาลเป็นก้อนค่ะ เนี่ยน้ำตาลเป็นก้อน เป็นน้ำตาลปึกเป็นก้อน อันนี้ใส่ไป สองก้อนครึ่งค่ะ แต่ก็ ช่วยเขานิดนึงก็คือเอาไปซอยให้เขา นิ่มซอยให้เขาเล็กลง เพราะว่ามันจะได้อะไรนะคะ มันจะได้ ละลายเร็วๆ มันต้องใช้เวลานาน คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้เขาแตกมันมาก นี่แค่นี้เขาก็ละลายแล้วเนี่ย แล้วก็เราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปอีกนะคะ 1 ปาก 2 ปาก ความหวานนี่แล้วแต่นะคะ ไม่จำกัดค่ะ แล้วแต่ชอบ รอให้น้ำตาลละลายดี ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วเราจะใส่ฟักทองเราลงไปลวกนิดหน่อย เราไม่ลวกมากนะคะ เดี๋ยวไปใส่ในนู้นมันจะเละ แต่อันนี้เราแช่อันนี้แล้วแช่น้ำปูนใส่แล้วเขาไม่เละแล้วค่ะ เพราะเวลาเอามาใส่ในนี้ไม่อยากให้น้ำกะทิเราเหลืองมาก โอเค เราจะคนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายดีแล้วเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ออกเค็มออกมันออกหวานเนาะ ชื่นใจเลยค่ะแช่เย็นๆยิ่งอร่อยเลย แต่อากาศเย็นอย่างนี้แช่เย็นแล้วมันเป็นไข่ โอเค ชิมรสชาติ คืออยากบอกว่ามันอร่อยแล้ว อยากบอกว่ามันอร่อยแล้วแต่ว่า มีแต่ อยากเติมน้ำตาล อยากเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปด้วย น้ำตาลอ้อย 1 2 3 น้ำตาลเลยวันนี้ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ เราเติมน้ำเกลือไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราใส่น้ำตาลลงไป โอเค โอเค ชิมอีกทีค่ะ อีกทีที่ ไม่แน่ใจ โอเค อันนี้พอแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ได้ให้เดือดละ ปิดไฟละ ปิดไฟตอนนี้ ยกออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกมัน มันจะไม่อร่อย ส่วนอันนี้ของเราก็เดือดแล้ว ฟักทองของเราก็เดือดแล้ว ฟักทองถ้าเราแช่น้ำปูนใส่แล้วเขาจะแข็งนะคะเขาจะไม่เละนะคะ กรอบนอกนุ่มใน อีกแป๊บนึง โอเค พักไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยว กลับมาดูกันอีกทีนะคะ มาค่ะเรามาต่อกัน ทีนี้เราจะตักฟักทองตัวนี้ ออกมาใส่ในหม้อกะทิเราแล้วนะคะ ว่าจะต้มแป๊บเดียวดันสุกเลยค่ะแต่สุกก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเขาไม่เละเลยเห็นไหมคะข้างในอ่ะยังนุ่มๆแต่ข้างนอกยังแข็งปกเป็นทรงอยู่เลยอย่าง ร้อน อ่ะข้างใน เปื่อยแล้วค่ะ โอเคเราจะตักเข้ามาแล้วมาใส่ตรงนี้ไม่ใส่ตรงนี้ขอโทษค่ะ เคี้ยวไปด้วยปิดไฟก่อนนะคะตอนนี้ แกงบวชฟักทอง บัวลอย ตั้งชื่ออะไรดีอะ แกงบวชฟักทองบัวลอยไข่หวานงั้นเหรอคะ ตลกดี ใช่ตั้งชื่อนี้แหละ แกงบวชฟักทอง บัวลอยไข่หวาน โอเค อันนี้ทิ้งไป อันนี้เอาคืนมา ตัวนี้เปิดไฟนะคะเปิดไฟต่อ ตัวนี้มี เขาเรียกอะไรนะคะมีหางกะทิอยู่ ตัวนี้มีหางกะทิอยู่แต่จะเติมน้ำไปเลยค่ะ เติมน้ำเข้าไปอีก อันนี้สำหรับ ลวกบัวลอยของเรา น้ำเยอะไปอีกแล้วมั้งเนี่ย ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ จะเยอะๆเลยน้ำตาล ปรุงรสชาติค่ะ ปรุงรสชาติให้ตัวบัวลอยของเราตัวแป้งบัวลอยของเราเห็นไหมคะขนาดเอาไปลวกแล้วนะน้ำกะทิเรายังแย่งเหลืองเลย เหลืองนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ โอเคแล้วก็ใบเตยล้างให้สะอาดนะคะ หยดลงไป เอาความหอมมัน นี่รอให้เขา เดือดนะคะ เราจะมาใส่อันนี้กัน อันไหนเดือดก่อน เราจะใส่ไข่ค่ะ บัวลอยไข่หวานใครจะแยกทำไข่หวานต่างหากกับน้ำเชื่อมกับไอ้ตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ จะตอกลงไปเลย จะตีลงไปในกะทิเลย ใส่ทีละฟองนะคะ ใส่แล้วไม่คนแล้วนะคะ โอเค ใส่กี่ลูกดี เพื่อนกินกี่ลูกก็ใส่เท่านั้นนะคะ สองลูก ที่ตอกใส่ถ้วยเพราะว่า กลัวเขาจะเจอไข่เน่า แต่ไม่เคยเจอไข่เน่า โอเค ตอกสองไปเลย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย ห้าลูกค่ะ ใส่ไปเลยหกลูก เมื่อกี้หย่อนตรงไหน ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ใส่ไปหกลูกค่ะ ใส่ไปหกลูก ตัวน้องบัวลอยของเรา เปิดไฟค่ะ ยังไม่ได้เปิดให้นางเลยไฟ อันนี้เราไม่คนนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะคาวค่ะ เราจะปล่อยให้ไข่เขาสุก เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ ไอตัวนั้น ตอนนี้เรามาทำไอตัวนี้ ชิมสิ จะล้นนะคะ หวานหวานเค็มๆมันๆ เราจะต้มสีขาวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาสีขาวใส่ลงไปเลย ขอแป้งเอานิดหน่อย ใส่น้ำเยอะไปค่ะ บัวลอยแค่นี้เองใส่น้ำเยอะเยอะ เดี๋ยวถ้าเขาสุกเขาจะลอยมานะคะ ลอยหรือยัง เนี่ยแป้งเขายังสวยอยู่เลย แต่ระวังน้ำกับน้ำกะทิเขาล้นนะคะ เพราะใช้หม้อเล็ก ต้องระวังนะคะ ใช้หม้อใหญ่ๆไปเลย แล้วก็ใส่น้ำเยอะด้วยไงตอนนี้ ค่อยเป่าไม่ให้มันล้น จะได้เปลี่ยนหม้อแน่เลยค่ะ สงสัยได้เปลี่ยนหม้อแน่เลย ลูกใหญ่อยู่นะเนี่ย ให้แป้งเขาดูดเอากะทิกับ น้ำตาลกับเกลือเราไปด้วยมันจะได้รสชาติมันจะได้อร่อยอร่อยนะคะนี่เขาปุดๆแล้วอันนี้ พอเขาปุดๆเราก็จะ คนแต่ก้นเขามาขึ้นมา แล้วเราก็จะปิดไฟ ลอยแล้วค่ะ บัวลอยอ๋อชื่อเขาไง บัวลอยแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เออรู้แล้ว โอ้ยนั่นเห็นไหมคะ แจ็คพอต ยกไม่ทัน เดี๋ยว ยกไม่ทันค่ะเดี๋ยวชุบน้ำก่อน หอมจังเลย ปิดไฟตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ต้องขัดเตาอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นไหมคะบอกแล้วว่ามันจะล้น ไม่เป็นไรค่ะ จัดการต่อเบาไฟลงมานิดนึง อันนี้เขาเดือดแล้วเราจะปิดไฟตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตักบัวลอยตัวเนี้ย มาใส่ในนี้ได้เลยค่ะ นี่เป็นลูกสวยงาม เห็นไหมคะ แล้วก็จะเอาสีนี้ลงต่อ สีม่วงอัญชัน อย่าล้นอีกนะ <laughs> เดี๋ยวต้องได้ขัดเตาอีกแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะรอให้เขา ลอย อันนี้ไข่ดูเรามาดูไข่เรา ไข่น้องหาย นี่ค่ะ นี่เป็นอุดลุดเลย พอแล้วค่ะขนาดนี้ เราจะปิดเตาแล้วนะคะ โอ้ยปิดเตาทำไรบัวลอยยังไม่สุกเลยเอา ด้านนี้ปิดแล้ว ไข่ใส่ไป6 ลูก เจอลูกเดียวนี่ค่ะสวยๆเลย เอาปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะเขาจะได้ กลัวไปเจอไข่มันแตก ปล่อยให้เขาระอุนะคะ ไข่เขาจะได้แข็งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เป็นยางมะตูมเลย นี่ เดี๋ยวถ้าน้องสุกน้องจะลอยขึ้นมา โอเค ขอทำให้หมด แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ สีเขียวก็เหมือนกันนะคะ ต้มเหมือนกันเลยค่ะ ใส่ไปในนี้แล้วก็ลอย ค่อยลอยขึ้นมาแล้วก็ตักแล้วมาใส่ในน้ำกะทิของเรานะคะ แล้วก็ ถึงเวลาที่เราจะต้องไปหม่ำกันแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สีสัน มีสีเหลืองเป็นของฟักทองไปเลย ได้กินเนื้อฟักทองจริงๆเลย แล้วก็มีไข่ เห็นไหมคะ ไข่เป็นลูกเลย อันนี้ไข่แดงอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสีขาวกับสีม่วง เห็นไหมคะ ฟักทองไม่เละนะคะ เนี่ย โอเคไป เราไปใส่ถ้วยกันเลย เราไปชิมกันเลยค่ะ โอเค เราจะตักใส่แล้วนะ เอาไงดี สีเขียวเด่นกว่าเพื่อนเลยค่ะ สีเขียวกับสีฟักทอง เด่นกว่าเพื่อน น้องสีขาวหายไปไหนหมด สีขาวกลมกลืนไปกับสีกะทิแล้วค่ะ โอเค ได้อยู่นะ เห็นแล้ว แล้วก็ไข่ของเรา กลมดิกกลมเดี้ยงไข่ค่ะ นี่ค่ะไข่ ข้างในเขายังไม่สุกนะคะ ยังเป็น ไม่ถึงกับยางมะตูมค่ะ แต่ว่าก็ แข็งขึ้นมานิดนึง โอเค เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันเลย นี่ ใส่ช้อนลงไปเลยอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เห็นไหมคะ ใกล้เลย โอเค ทีนี้เรามาชิมกันนะ ร้อนอะ่ะ ชอบกินที่มัน เย็นมากกว่า เราจะชิมตัวแป้งก่อนเนาะ สามสีเลยพร้อมกันเลย ใส่ฟักทองลงไปหน่อย สามสี สีสี เป่ากันนะคะ ร้อน ทุกครั้งที่ชิมต้องมี อือหือนี่ มีได้สองแบบ อร่อย ไม่อร่อย อร่อยมากๆ อร่อยค่ะ หวานมันเค็ม หวานไม่เยอะค่ะ หวานนิดเดียว หวานนิดเดียว แล้วก็เค็มไปแล้วนิดๆมัน หวานเค็มมันตามมันติดเลย แป้งเขานุ่มๆค่ะ นุ่มจริง แล้วแป้งเขาจะมีรสชาตินิดนึง เขาจะมีออกเค็มนิดนึง แล้วก็หนืดๆ พอแล้วมัน ได้รสชาติ เดี๋ยวรีบพูดค่ะ ได้รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ นี่ชิมหรือกินเนี่ย ฟักทองก็ ซุปเปอร์ สรุปแล้วอร่อยค่ะ เพื่อนลองทำดูนะคะ ง่ายมาก ขออีกคำเนาะ กินจริงกินจัง โอเค ขอบคุณมากค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ